สวัสดีครับผมปาลี่นะครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ว่าออกมาเดินเล่นเหมือนเดิมนะครับ ด้านหลังของผมนี่เป็นเป็นสวนนะครับสวนที่ว่าซื้อใหม่ วันนี้ออกมาสำรวจสวนนะครับ สวนที่ว่าซื้อใหม่ก็ ไม่มีอะไรนะครับก็ สภาพตามที่เห็นนะครับ ก็ปลูกหญ้า ปลูกหญ้าปลูกกล้วยปลูกอะไรมีก๊อกน้ำมีนั่นนะครับ นี่ครับ ปลูกกอไผ่ปลูกอะไร นี่ครับมีเยอะแยะนะครับที่ก็ประมาณ งานกว่าๆนะครับหรือว่าประมาณเท่าไหร่ งานกว่าๆนะครับ ที่ว่าซื้อเอาไว้นะครับตรงนี้ก็ ทำเลมันสวยนะครับติดนี่ครับติดกับทาง ทางคอนกรีตนะครับทางคอนกรีตประจำหมู่บ้านนะครับ วิวสวยนะครับตรงนี้ ด้านหลังก็จะเป็นเอ่อเป็นสระนะครับสระ สระประจำหมู่บ้าน สระประจำหมู่บ้านไว้สำหรับทำน้ำประปาประจำหมู่บ้านนะครับมี เขาจะ สูบน้ำประปาออกมาไว้สำหรับทำน้ำประปาแจกจ่ายให้สำหรับสามหมู่บ้านนะครับ สวยนะครับตรงนี้ถ้าว่า ที่ที่ตรงนี้นะครับ ถ้าว่า ถ้าว่า สร้างบ้านหรือ อะไรนะครับก็สวยนะครับ นี่ครับเพราะว่ามัน มันอยู่ติดทางนะครับ ตรงตรงนู้นอีกแปลงหนึ่งครับด้านด้านนู้นอีกอีกอีกเจ้านึงครับ อีก เจ้านึงที่ว่าซื้อซื้อที่พร้อมกันนะครับ สวยนะครับที่ตรงนี้ถ้าสมมติเออ ไว้สำหรับสร้างบ้าน สำหรับชมบรรยากาศ ดีๆนะครับ สุดยอดนะครับตรงนี้ก็เลยซื้อที่เอาไว้ นี่ครับที่มองเห็นเอ่อ นี่ครับ อยู่ด้านด้านล่างนี่ก็คือเอ่อ ดอก ผักบุ้งนะครับดอกผักบุ้ง นี่ครับ ใบ ใบมัน มัน มันเหี่ยวมันหดนะครับเพราะว่าตอนเย็น มันเหลือแต่ดอกนะครับเห็นขาวๆนะครับเต็มเลยนะครับนะครับ นะครับ ดอกผักบุ้งนะครับ เยอะแยะเลยนะครับผักบุ้ง นาน ห <laughs> ลายวันแล้วที่ว่า ไม่ได้ออกมานะครับวันนี้ก็ แดดร่มลมตกเหมือนเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เรียกอะไรดอกดอกพุดนะครับต้นพุด กำลังออกดอกนะครับแล้วก็ ด้านข้าง ด้านข้างรั้วนะก็จะปลูก แก้วมังกรนะครับด้านด้านนี่ครับ นี่ครับ ปลูกแก้วมังกรเต็มไปหมดเลย ปลูกดอกพุดแล้วก็ดอกต้นอะไรผมเมื่อกี้ถามเจ้าของสวนเขาอย่างครับผมลืมแล้วเมื่อกี้ข้างใน ที่สวยดีนะครับที่สวย มีต้นสะเดาด้วยนะครับ ต้นสะเดา มีต้นสะเดา มีต้น เยอะแยะเลยนะครับ อืมเปิดน้ำ เปิดน้ำรด ต้นพุทธนะครับดอกพุธ กำลังออกดอกเปิดน้ำสปริงเกอร์ไว้นะครับ เปิดน้ำเอาไว้เพราะว่าหน้าหน้าแล้งมัน ฝนมันไม่ตกนะครับก็ต้อง ก็ต้องใช้น้ำประปา น้ำประปา ช่วยนะครับต้องต้องรอไปเรื่อยๆถ้าไม่เปิดน้ำประปามันก็ เอ่อมันจะ มันจะเหี่ยวเกินไปนะครับก็ต้องเปิดน้ำตอนเช้าตอนเย็นให้ทุกวันนะครับ เดินมาดูบรรยากาศนะครับก็ ตอนเย็นๆตอนนี้ก็ประมาณห้าโมงเย็นนะครับ สำหรับด้านนี้ก็จะเป็นโรงสีนะครับ โรงสีชุมชนประจำหมู่บ้าน เป็นโรงสีนะครับ ครับ เป็นโรงสี ระเบียบโรงสีชุมชนนะครับก็เขียน ประกาศเขียนอะไรไว้นะครับระเบียบการจัดการ ครับเข้าไปดูสักหน่อยนะครับ ครับนี่ก็เป็นข้างในเป็นแบบนี้นะครับครับตอนนี้ก็มาอยู่ ตรงสระ หน้าหมู่บ้านนะครับที่ว่าครั้งก่อนที่ว่าผมมานะครับ เมื่อครั้งก่อนที่ว่า มาถ่ายทำใหม่ๆนะครับ มองเห็นไหมครับโน้นด้านหลังสวยนะครับ ต้นตาลนะครับต้นตาลคู่ สองต้น ด้านหลังนู้นก็เห็นนะครับฝูงควาย ฝูงควาย ประมาณสิบกว่าตัวนะครับ ที่ว่ากำลังจะไล่เข้าต้อนเข้าหมู่บ้านเพราะว่าตอนเย็นแล้วตอนนี้ก็ห้าโมงกว่าแล้วนะครับ นี่ครับตรงนี้ก็จะเป็น ไหนล่ะ เป็นนี่ครับ ศาลปู่ตานะครับศาลศาลปู่ตา ศาลตะปูศาลปู่ตาที่ว่า ชาวบ้านเขาเคารพนับถือกันนะครับไหว้กันประจำนะครับ เป็นที่ เคารพศรัทธาของชาวบ้านนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ออกมา เดิน ชมบรรยากาศนะครับตอนเย็นๆ ปลาเยอะนะครับ ด้าน ในสระนี้ ปลาเข้าไว้สำหรับ เลี้ยง เลี้ยงขายนะครับเลี้ยงเอาไว้สำหรับจับขาย ให้กับ ชาวบ้านนะครับภายในชุมชนนะครับ นี่ครับ ตรงที่ว่าทาง จะเข้าหมู่บ้านนะครับก็จะมีป้อมยามนะครับ เวลา เวลามีเหตุการณ์ นั่นนะครับเหตุการณ์ไม่สงบนะครับก็จะ มีการเข้าเวรยามนะครับป้อมยามประจำหมู่บ้าน นะครับก็จะมีป้าย ป้ายนะครับบอก เขตชุมชนลดความเร็วนะครับ เนี่ยครับก็จะมีต้นอะไร แก้วมังกรนะครับ แก้วมังกร ด้านหลังนี่ก็นี่ครับด้านข้าง จะเป็นต้นคูนนะครับ ต้นคูน สวยนะครับเดี๋ยวช่วงที่ว่า ช่วง ช่วง สงกรานต์นะครับนี่ครับดอกคูณ มันจะสีเหลืองเต็มเต็มหมดเต็มทางนะครับนะครับ นะครับ นี่จะต้นคูณนะครับนะต้นคูณสีมันจะ สดชื่นนะครับ มันจะสวยมากเลยนะ วิวช่วงที่ว่า เทศกาลสงกรานต์นะครับ มีสองสองด้านนะครับด้านนี้ก็มีนะครับต้นคูณ นี่ครับ โน้นก็ต้นสะเดานะครับนะ สะเดายาวเหยียดเลยครับนี่ สะเดา กำลังจะอ่า กำลังจะออกดอกนะครับสะเดา ด้านนี้ก็จะเป็นต้นคูน ต้น อะไรนะครับเยอะแยะเลยนะครับ สวยงามมากนะครับตอนบรรยากาศตอนเย็นๆมาเดินเล่น อืมร่มรื่นดีนะครับ เหมาะแก่การที่ว่า มาวิ่งออกกำลังกายนะครับวิ่งออกกำลังกายตอนเย็นๆหรือว่าตอนเช้าๆนะครับรับบรรยากาศ แบบ สดชื่นสดชื่นนะครับ สำหรับคนที่ว่า รักษา รักษาสุขภาพนะครับต้องการให้ร่างกาย แข็งแรงนะครับก็ต้อง อ มาวิ่งออกกำลังกายมาเดินออกกำลังกายนะครับ เหมาะมากๆเลย ด้านหลังของผมนี่เป็นต้นสนนะครับ ต้นสน สูงนะครับต้นนี้สวยสวยด้วยครับต้นต้นสนสูงแล้วก็สวยด้วย น่าเอาเปมามาผูกนอนนะครับนะเปมาผูกนอนเล่น บรรยากาศดีนะครับน่าพักผ่อนนะครับ <coughs> ถนนเส้นนี้ก็คือถนน ระหว่างถนนใหญ่นะครับถนนใหญ่ เข้ามาภายในหมู่บ้านนะครับระยะทางก็ประมาณ ประมาณเท่าไหร่ประมาณสามร้อยกว่าเมตรนะครับ นู่นครับถนนใหญ่ ถนนใหญ่ด้านโน้นนะครับ ปากทางถนนใหญ่นะครับที่ว่าเข้ามาเข้ามาภายในภายในหมู่บ้านนะครับ อันนี้ก็มีนะครับนะตอนกลางคืนก็จะมี ไฟ พลังงานแสงอาทิตย์นะครับจะมี มีกี่ต้นหลายต้นอยู่นะครับ มองเห็นหนึ่ง สองประมาณประมาณสามต้นหรือเท่าไหร่นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้น ต้น <laughs> ต้นจำปาจำปีจำปานะครับนี่ครับนี่ครับตอนนี้ใบมัน ใบมัน มันร่วงแล้วนะครับ บรรยากาศน่าอยู่นะครับ ใครว่าบ้านนอกไม่น่าอยู่น่าอยู่นะครับร่มรื่นแล้วก็สดชื่นดีนะครับ อันนี้เขาเรียกต้นอะไรผมก็ เคยนะครับ เคยเห็นอยู่แต่ไม่รู้จักชื่อนะครับ <laughs> นี่ครับต้นต้นเนี่ย อันนี้ก็เป็นกอไผ่ กอไผ่สวยนะครับเนี่ย กอไผ่ ด้านหลังโน้นก็จะเป็นทุ่งนา ทุ่งนาที่ว่า หลังจากที่ว่าเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จแล้ว ก็จะ มีสภาพเป็นแบบนี้นะครับ ทุ่งนา เพิ่ง เกี่ยวข้าวไปเมื่อประมาณเดือนกว่าๆที่แล้วนะครับเดือนที่ผ่านมานะครับ นี่ครับ ตอนกลางคืนก็จะมีนี่ครับ ไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์นะครับเพราะว่าตอนกลางวันก็ชาร์จไฟเอาไว้ตอนกลางคืนก็ มีไฟ ออยู่ตาม ตาม ถนนหนทางครับ นะครับด้านด้านข้างที่เห็นนะครับ เป็นสระ สระน้ำประจำหมู่บ้าน <coughs> สระน้ำประจำหมู่บ้าน สำหรับทำน้ำประปานะครับผลิตน้ำประปา เอาไว้ใช้ก็ประมาณ สาม สามสี่สามหมู่บ้านนะครับประมาณสามหมู่บ้าน นี่ครับ มีแต่ต้นไม้นะครับต้นไม้รอบๆต้นไม้ตามข้างทางสวยมากนะครับ เหมือนกับ ยังไงล่ะไปเหมือนกับอยู่ต่างประเทศนะครับ บรรยากาศ คล้ายๆกันนะครับไปแบบ สถานที่ว่าเราไม่เคยไปแล้วก็ จะ สวย เราไปเที่ยวนะครับเหมือนกับเราไปเที่ยวอยู่ต่างประเทศนะครับแล้วก็ไปเจอ ต้นไม้แปลกๆนะครับ มาเดินเล่นตอน เย็นๆ บรรยากาศสดชื่นดีนะครับ ไม่วุ่นวาย <laughs> เท่าไหร่ สำหรับบ้านนอกนะครับ บ้านนอกชนบท ก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ ถนน ถนนเข้าหมู่บ้านนะครับนี่ครับ ป้ายเข้าหมู่บ้าน แล้วก็ มีถนนลาดยางนะครับอยู่ ไม่ไกลนะครับถนนเส้นนี้ไม่ไกล จากถนนลาดยางเข้าไปภายในหมู่บ้านไม่ไกลนะครับ ครับรถลาก็ วิ่งไปวิ่งมาเต็มอยู่นี่แหละครับ ด้านด้านหน้านี้ก็จะเป็น ร้านขายของเออ นะครับมีอยู่ประมาณสองสองร้านนะครับแล้วก็มีหมู่บ้าน บ้านอยู่สองสามหลังนะครับตรงนี้ ขายของนะครับ ขายของขายอะไรอยู่ตามริมริมข้างทางนะครับ ก็เป็นหมู่บ้านเดียวกันแหละแต่แต่มาอยู่ คนละด้านกันนะครับคนละด้าน ตอนนี้เย็นนะครับตอนนี้ก็พระอาทิตย์ใกล้จะตกดินแล้วนะครับ อ๋อเขาขายก๋วยเตี๋ยวนะครับเห็นแล้วครับนะครับป้าย ขายก๋วยเตี๋ยวนะครับ ก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นมะระ ขายก๋วยเตี๋ยว นี่ครับ ป้ายทางเข้าหมู่บ้าน นี่ครับ ปาลี่อยู่หมู่บ้านแห่งนี้นะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ว่าอยากจะมาเยี่ยม อยากจะมา หาอยากจะมาเล่นด้วยก็ยินดีต้อนรับนะครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ นี่ครับตามที่อยู่ด้านหลังเนี่ยนะครับ มาได้เลยนะครับ <laughs> ไม่ไกลนะครับไม่ไกลจากทาง ทางรถนะครับทางหลวงทางนี้ครับ แวะเข้ามาแป๊บเดียวก็เข้าหมู่บ้านเลยนะครับ พอเข้ามาภายในหมู่บ้านภายในหมู่บ้านก็จะนี่ครับเป็นทางคอนกรีตนะครับเป็นทางคอนกรีตไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆนะครับ สะดวกสบายนะครับบรรยากาศสดชื่น สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับตอนนี้ก็อีก อ่าอีกหนึ่งหนึ่งมุมนะครับ ตอนนี้ก็ขาเดิน เดินกลับ เมื่อกี้ออกไป ไปถ่ายข้างนอกแล้วครับข้างนอก ถนนทางเข้าหมู่บ้าน อ่าตอนนี้ก็ เดินเข้ามานะครับมองเห็นว่าป้าย ป้ายอยู่ด้านหลังนะครับ นะครับรถก็วิ่งไปวิ่งมาเต็มอยู่ครับด้านหลัง นี่ต้นสะเดานะครับต้นสะเดา ใบมันร่วงหมดแล้วครับใบเดี๋ยวอีก อีกสักครู่มันก็จะออกดอกนะครับสะเดา กินกับน้ำพริก สุดยอดเลยนะครับน้ำพริก เผ็ดๆนะครับสะเดาขมๆ กินกับ น้ำพริก อร่อยมากเลยนะครับ หลายปีแล้วที่ว่า ไม่ได้กินนะครับผม ไม่ค่อย ไม่มีเวลาอยู่บ้าน ก็ปีนี้คงจะได้กินสมใจอยากนะครับสะเดา สะเดาแล้วก็อะไร อะไรมดแดงไข่มดแดงอะไรนี่ครับมดแดง นะครับคงจะได้กิน กินให้ เต็มที่นะครับสำหรับปีนี้ สวยนะครับบรรยากาศ นานๆผมก็จะออกมาครั้งหนึ่งครับออกมาเดินเล่น เล่นตอนเช้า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  หนาวนะครับช่วงนี้เข้าหน้าหนาวผมก็ไม่ค่อยได้ตื่นมาตอนเช้าๆนะครับส่วนมาก จะมาตอนเย็นแบบนี้นะครับออกมาเดินเล่น เห็นไหมครับด้านด้านนู้นก็ นะครับ สะเดานะครับกำลังออกออกดอกนะครับ นะครับ เหลืออีก เหลืออีกไม่ไม่กี่ ประมาณอีก อาทิตย์เดียวก็คงจะได้กินแล้วนะครับ กอไผ่ ต้นนี้ก็สวยกอไผ่อยู่ ข้างทางสวยนะครับกอไผ่ กอไผ่ สวยบรรยากาศสวยนะครับบรรยากาศร่มรื่น น่าอยู่นะครับตอนเย็นๆอากาศไม่ร้อนเท่าไหร่ เหมาะแก่การออกมาเดินเล่นพักผ่อนรับ อากาศ บริสุทธิ์นะครับ เดินเล่น พอกลับไปบ้านก็อาบน้ำ อาบน้ำ กินข้าวพักผ่อน นะครับกลับไปบ้านก็ นี่ครับชีวิตก็คงจะมีอยู่แค่นี้แหละครับ ตอนนี้ก็ ค่ำมาก็ เลิกงานเลิกอะไรก็พากันขับรถกลับอะไรเข้าหมู่บ้านนะครับ หารับจ้างหาอะไร ข้างนอกหมู่บ้านพอตอนเย็นก็ ขับรถเข้าบ้านกัน สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ว่ารับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่กันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ